สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วก็สวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์นะคะ สิพาไปเฮ็ดงานเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าๆจะสิบโมงแล้วนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ ต้องขออภัยนะ อาจจะภาพไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ <coughs> ไปค่ะ ไปทำงาน เจ้าของบ้านเพิ่นสิไปทรอนแฮมนะคะ โอ้ไกลอยู่เด้ทรอนแฮมพี่น้อง นะคะ เพิ่นจะไป besøk ไปหาหมู่หาพวกหาผู้สาวเพิ่นนะคะ <coughs> เมื่อคืนเพิ่นก็เลยลงมานะคะ เพิ่นก็เลย ลงมาประตูเข้าห้องตี๋มายด์นะคะเพิ่นเลยบอกว่า แต่เวลาไฟไฟดับน่ะ ให้ขึ้นมาอ่า เปิดไฟเด้อขึ้นตรงปิก เพิ่นก็บอกแล้วพี่น้องอ่า <coughs> นะคะ อันพวกเธอต้องดูแลบ้านให้ฉันเด้อว่าซั่นนะคะ พอดีตี๋มายด์ก็มื้อนี้ก็อากาศน่าจะดีนะคะ แดดออกพี่น้องตี๋มายด์ก็เฮ็ดงานเสร็จ ทางนี้แล้วตี๋มายด์ก็สิไป ทำความสะอาดนะคะ อ่า <coughs> หน้าต่างห้องตี๋มายด์นะคะ ให้มันสะอาดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า มันก็ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่า ใกล้สิปีใหม่แล้วก็นั่นล่ะตี๋มายด์ก็เฮ็ดทำความสะอาด ประตู ประตูหน้าต่างนะคะ ทุกคนอ่าเงินทองอิหยังมันสิได้เข้ามาบ่ขัดบ่สนนะคะ พี่น้อง ปัญหาต่างๆ มันก็สิได้ ราบรื่นนะคะ บ้านช่องก็ต้องสะอาดสะอ้านนะคะ แต่แต่ว่ามันก็สะอาดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาก็ชมเรานะว่าโอ้ บ้านห้องเธอนี่สะอาดนะหอม หอมค่ะพี่น้อง <coughs> เพิ่นเข้ามาเมื่อคืนโอ้บ้านเธอคือหอมแท้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ขึ้นไปบ้านเขานะคะ ขึ้นไปเมื่อคืนนี้กับลูกชายแหละ มีแต่ขนหมานะคะคนรักหมาเนาะ ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะดูตรงนี้ให้แล้วกันตรงบันไดขึ้นไปข้างบ้านเพิ่นน่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเพิ่นเพิ่นล็อกไว้เนาะเฮาก็บ่ละลาบละล้วงนะ เพิ่นก็เลยว่าตามสบายเลยว่าซั่นเพิ่นบอก <coughs> บ้านผู้บ่าวมันก็รกธรรมดาตอนตี๋มายด์ มาใหม่ๆเนาะ บ้านพ่อตี๋น้อยแฮ่งเบิ่งบ่ได้พี่น้องรกคือหยังนี่ก็ตี๋มายด์นี่ตั่วเป็นคนเฮ็ดให้พี่น้อง จนห้องเป็นห้องเด้เนาะ แต่ก่อนห้องมีสองห้องแม่นบ่นางก็เอานั่นเอานี่มาใส่ไว้มันก็รกเนาะ ตี๋มายด์ก็เป็นคนที่ มักเฮ็ดทำความสะอาดอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> นะคะ ซุมื้อนี้เอาจริงๆนะ ขึ้นเวลามารับตี๋น้อยจั่งซี้เห็นบ้านเขาสกปรก ก็ยังก็ยังเผลอไปเฮ็ดลืมตัวนะพี่น้องก็ยังเผลอไปกวาดนั่นกวาดนี่ให้เขาอยู่โอ๊ย เป็นตาลิโตนเจ้าของนะคะคือสภาพแล้ว ไปค่ะพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลาย <sighs> ทุกปัญหานะคะ เป็นบทเรียนเฮาไปค่ะ มื้อนี้เฮ็ดงานจะเฮ็ดงานไว้ของวันจันทร์กับของวันอังคารพี่น้อง วันอังคารนี่ บ่มั่นใจว่าตี๋มายสิได้เลิก เร็วเลิกช้าค่ะเลิกช้าเพราะว่ามันเฮ็ดงานสองหม้องไง ต้องไปเฮ็ดโรงเรียนนำตี๋มายกะวันอังคารกะ มาเก็บตะขยะกับพ่อนะพี่น้อง <coughs> วันอังคารกับของวันพุธนั่นแหละ อ่าเอามาเฮ็ดไว้นะคะ อ่าบ่เป็นหยังพี่น้อง สู้ๆไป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 ฟ้าวย่าง เฮ็ดงานไป <coughs> พาเอาลูกไปส่ง นะคะเพราะว่าตี๋มายไม่เฮ็ดงานเนาะลูกอยู่ผู้เดียวบ่ได้ค่ะเอาไปส่งพ่อเขา พ่อเขากำลัง เก็บเสื้อผ้าตัวน้อยๆนะคะเอาไปคืนเอื้อยเขาเอื้อยเขาขอคืนนะคะปกติมันบ่ขอคืนเด้พี่น้องข่อยมีแต่เอาไปบริจาคนะคะ บ่เป็นหยังค่ะ <coughs> ส่วนที่ข่อยจะเอาไปบริจาคข่อยจะเอาไปบริจาคพี่น้อง <coughs> พวกนี้มันขี้ถี่มักม่วนค่ะ แต่ขนาดเงินมันก็ยังบ่คกออกจากกระเป๋าเลยสิจ้างเขาเฮ็ดอาหารน่ะ นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะนะ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยแดด ส่องนะคะส่องดากพี่น้องโอ้ย ตกลงไปนี่สิเหลือบ่นี่พี่น้อง <laughs> ไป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  เจ้าของบ้านเขาก็ทำงานนะเขาไปทำงานแต่เช้าเลยนะคะ หูแดงได้ฝรั่งมักหูแดงพี่น้อง มันหนาวนะคะอากาศมันเย็นแล้ว เดี๋ยวควันออกปากทุยๆพี่น้องเอ้ย นี่ขนาดเดือนนี้นะคะเดือนหน้าสิซ้ำได้เดือนตุลาพี่น้อง มันก็เริ่มหนาวตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วล่ะค่ะ <coughs> ไม่ใช่ที่เริ่มหนาวตั้งแต่เดือนนี้แล้วเนี่ย ตี๋มายก็คงจะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปอีก นะคะอีกอีกอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าอาทิตย์หน้านี่โอ้อาทิตย์ต่อไปนะคะบ่แม่นอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปของวันที่ยี่สิบหกน่ะ อาทิตย์นะคะตี๋มายคงสิบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าตี๋มายสิบอกหัวหน้าไว้ เพราะว่าสิได้ไปศาลครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ผลสิออกมาเป็นจั่งใดเราเคารพนะคะในการตัดสินใจนะ <coughs> เพราะว่าข้อมูลอิหยังเราก็แน่นอยู่เนาะพี่น้อง แต่คันจะมาป้ายสีป้าย โยนความผิดให้ซึ่งกันและกันอย่าเฮ็ดเลยนะคะ ไปค่ะ ครูอันนี้ล่ะมักสอนรู้สอนเห็นนะคะครูอยู่โรงเรียนน่ะอนุบาลพี่น้อง เพิ่นมองตี๋มายตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่ตี๋มายมาอยู่ใหม่ๆจนก็คลอดลูกเนาะเอาลูกไปส่งเพิ่นก็เบิ่งแล้วก็เว้าให้เรา นู่นนั่นนี่นะคะแต่ก็บ่ได้สนใจดอกนะคะ ปากคนนะคะมันบ่ได้หาให้เรากินพี่น้อง ใกล้แล้วนี่ค่ะหม้องเฮ็ดงาน หม้องเฮ็ดงานตี๋มายตรงนี้นะคะไปเฮ็ดไว้ ของวันจันทร์กับของวันอังคารเลยยาวไปเลย เพราะว่าเราต้องบอกนะคะเขาไว้ด้วยนะคะ ว่าเรามาทำของวันจันทร์กับของวันอังคารไว้ ไม่มั่นใจว่าวันอังคารเนี่ย <coughs> เราจะมาทันไหม เราต้องบอกเขาไว้จริงๆพี่น้องนะคะ โอ้เมื่อย เดี๋ยวขากลับก็สิแวะถ่ายตรงนี้นะคะ ก่อนไปหาตีหน่อยเฮ็ดไว้มันก็ดีนะคะ พี่น้อง เฮาก็บ่ต้องฟ้าว มื้ออื่นก็บ่ต้องฟ้าวนะคะ เพราะมื้ออื่นไปหาหน่วยงานไง บ่ายสามพู้นน่ะ เลิกมาก็จักโมงก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง ก็ต้องมาเฮ็ดโรงเรียนอีกนะคะ โรงเรียนมันงานหลายเด้อพี่น้อง กว่าสิแล้วก็ปาไปหลายชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย เมื่อยตัวบัดนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้มีความทุกข์เจอแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะ ตื่นเป็นสุขทุกข์บ่มีเงินไหลกองทองไหลมานะคะ สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ พี่น้องผลไม้นี่มันยังมีพอกินอยู่เด้อพี่น้องนะ แต่ว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันสีเน่าแล้วค่ะนะคะ เน่าแล้ว อร่อย เต็มต้นเลย โอเคนะคะทุกคน โอ้ แดดดีได้มื้อนี้ แดดดีแต่เช้าเลยค่ะ เฮ็ดงานเฮ็ดหยังเสร็จแล้วที่มาก็สิไปเช็ดกระจงกระจกแล้วก็สิไปซักผ้าปูผ้าปูที่โดกที่นอนเนาะพี่น้อง เอ้า เราเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ รักๆทุกคนเด้อค่ะ